สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาลจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวน ปอเทืองนะครับพี่น้อง นะครับ สวนปอเทือง ในพื้นที่ที่หน้านะครับ เขานาปีเพิ่นนะครับ พื้นที่ประมาณสี่ไร่ นะครับผม เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าครับ นะฮะ มาสูดอากาศ อันบริสุทธิ์ผุดผ่อง <laughs> ท่ามกลางดอกไม้นะครับพี่น้อง <laughs> เป็นดอกปอเทืองนะครับพี่น้องครับ นะฮะ เป็นบรรยากาศอันบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยทีเดียว <laughs> ยุทธงยุทธาครับพี่น้องครับยามมื้อเช้าเนาะนะฮะได้ยินเสียงนกเสียงหนู นะครับ โอ้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆเข้าปอดนะพี่น้องเนาะนะฮะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ปอเทืองนะครับนะกำลังออกดอกงามๆเลยสีเหลืองงามๆนะครับ ล้อมข้างล้อมแอวผมยกก็ได้ <laughs> นะฮะ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งประโยชน์ของปอเทืองนะครับ แล้วก็ เฮาสิปลูก อ่าช่วงฤดูใดเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ สิปลูกประมาณเดือนใดนะครับจังสิพอดี ในการที่จะเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสด ให้กับ ข้าวนาปีเฮานะครับ นะฮะ ข้าวนาปีเฮาส่วนมากก็สิ อ่าเริ่มหว่านข้าวหรือว่าเริ่มเริ่มเริ่มดำนาเนาะพี่น้องอ่า เริ่มตกกาดำนาก็ช่วงประมาณ พฤษภาคมนะครับพี่น้องครับ นะฮะ สำหรับ อ่าประโยชน์ของปอเทืองนะครับพี่น้องนะฮะก็เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสด คุ้มดิน นะครับเฮ็ดให้ดินเฮาอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ลด ค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้อง <laughs> บ่ต้องไปซื้อ อ่าสารเคมีบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีเนาะพี่น้องเนาะซุมื้อนี้มันแพงนะครับ เฮาก็เอาปอเทืองนี่ล่ะนะครับมาหว่านลงดินแล้วก็ อ่าไถกบเลยนะครับวิธีการปลูกก็คือง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะหว่านลงดิน แล้วก็ไถกบแล้วก็ปั่นนะครับพี่น้องครับ <laughs> เฮ็ดง่ายๆนะฮะ หว่านปอเทืองลงดินเลยก็ไถกบแล้วก็ปั่นเลยนะครับอ่า ระยะของมันก็สิช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนนี่แหละครับพี่น้องนะฮะระยะการเก็บเกี่ยวของปอเทืองนะครับ นะฮะ ฉะนั้น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิพอดีเฮาสิหว่านตอนใดจั่งสิพอดี ที่ เฮาสิ ลงเฮ็ดนานะครับ ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับพี่น้อง สมมติว่าเฮาเก็บเกี่ยวอยู่เดือนปลายเดือนตุลาเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ เก็บเกี่ยวข้าวนาปีอยู่ปลายเดือนตุลา นะครับ อ่า ก็เว้นไปอีกเดือนหนึ่งตุลาพฤศจิกานะฮะ พฤศจิกานี่เว้นไว้เดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเริ่มหว่านปอเทืองอยู่ประมาณ เดือนธันวานะครับประมาณเดือนธันวา นะฮะ ระยะการเจริญเติบโตของปอเทืองก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ สามถึงสี่ เดือน นะฮะ ก็สิ ออกดอกออกผลมานะฮะ นับไปนะครับธันวา มกรากุมภาเมษา เมษานะครับ ก็สิประมาณอยู่ปลายเดือนเมษา นะครับ ประมาณปลายเดือนเมษาเฮาก็สิได้เก็บเกี่ยว ผลผลิตปอเทืองนะครับ ตอนนี้กำลังออกหมากนะครับออกดอกออกหมากหน่อยแล้วครับพี่น้อง นะฮะ เก็บเกี่ยวช่วงปลายเดือนเมษาเฮาก็เก็บผลผลิตมันไว้นะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดแนวต่อ <laughs> นะฮะนะฮะเฮาต้องบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตากปอเทืองเก็บหมากเก็บหยังเรียบร้อยเฮ็ดแนวต่อนะครับนะฮะ ปลายเดือนเมษานะฮะ เมื่อเฮาเก็บแนวเก็บหยังเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็ ไถกบเลยครับพี่น้อง นะครับไถกบนะ ไถกบแล้วก็ปั้นนะฮะปั้นลงไปเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยพืชสดเลยนะครับ นะฮะเป็นปุ๋ยพืชสดเลยนะฮะ เฮาก็พอดีเฮาสิช่วงหว่านข้าวประมาณ กลางๆเดือนพฤษภาจนฮอดปลายเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิหว่านข้าวหรือเฮ็ดนาเฮ็ดนาปีนะครับ ก็สิพอดีกับปุ๋ยพืชสดเฮาเปื่อยนะครับพี่น้อง เฮาก็สามารถที่จะ หว่าน แล้วก็ หว่านข้าวอ่าไถพริกขึ้นมาเลยแล้วก็หว่าน อ่าหว่านข้าวต่อเลยนะครับ ก็สิพอดีนะฮะพอดีคือระยะเวลาในการ ปลูกปอเทืองนะครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เป็น ช่วงประมาณที่พอเหมาะสำหรับ ท่านที่จะเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสด สำหรับเฮ็ดนาข้าวนาปีนะครับพี่น้อง นะฮะให้พี่น้องได้เบิ่งตอนนี้ อ่าต้นปอเทืองเฮากำลังเป็นหมากนะครับ กำลังเป็นหมากน้อยนะ <laughs> นะฮะช่วงนี้เดือนมีนาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดือนมีนานะครับเป็นหมากน้อยอ่อนๆอยู่นะครับ ก็สิพอดี ประมาณเมษาก็สิแก่นะฮะ ปลายเดือนเมษา อันนี้เป็นหมากก็ได้พี่น้องเด้อนะฮะเป็นหมากแล้วนะครับ นะฮะ ก็มีแมลงภู่ผึ้ง <laughs> เขามาตอมนะฮะ ประโยชน์ของปอเทืองก็สิมี อ่า เป็นปุ๋ยพืชสด เป็นปุ๋ยคลุมดินนะครับ ซึ่งสามารถที่จะลดต้นทุนในการผลิตในการเฮ็ดนาข้าวนะฮะ บ่ว่าแต่เฮ็ดนาข้าวนะครับ เฮ็ดทุกอย่าง <laughs> นะฮะ ก็เฮ็ดให้ดินเฮานี่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ลดต้นทุนนะฮะ อันนี้เป็นปอเทืองงามๆเลยนะครับพี่น้อง กำลังออกดอกออกหมากงามๆนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในพื้นที่ประมาณสี่ไร่นะครับ เพิ่นปลูกไว้เพื่อเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับพี่น้อง <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ เราเริ่มปลูกเดือนธันวาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นหมากก็ได้พี่น้องเด้อนะครับ เป็นหมากน้อยนะครับเนี่ยนะฮะ กำลังเป็นฝักน้อยๆเลยนะครับ ปอเทืองนะฮะ สรรพคุณของเพิ่นก็ทราบข่าวว่าประกอบอาหารได้นะ <laughs> นะฮะ ก็สิเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ผมคิดว่านะฮะ <laughs> เป็นพืชตระกูลถั่ว เพราะว่าเขาสิมีโปรตีนเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ อันนี้เป็นหมากแล้วนะครับผมนะ เป็นหมากแล้วนะฮะ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทงอยู่หน้านะครับ เป็นบรรยากาศที่สดชื่น สดชื่นแจ่มใสนะครับ ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจกันแล้วกันที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผู้ข่าวหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งปอเทืองนะครับพี่น้อง สำหรับเกษตรกรที่ต้องการจะอ่าเอามาปลูกเป็นปุ๋ยพืชสดดีมากๆเลยนะครับ เป็นการลดต้นทุนนะฮะ เป็นการคุ้มหน้าดินนะครับ ก็ช่วงประมาณที่เราปลูกนะฮะ ระยะการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพิ่นก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คำนวณเบิ่งเอาว่าเราจะต้องใช้อ่าในการเฮ็ดปุ๋ยพืชสดนั่นช่วงเวลาใดเดือนใดนะครับ พี่น้องก็คำนวณเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจกันแล้วกันที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผู้ข่าวหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ